ถ้าน้องม .สี่ หรือว่าน้องมต้นได้ดูคลิปนี้พี่บอกเลยนะโคตรได้เปรียบเลยและโชคดีมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ปะถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยมีแผนว่าเอ้ยฉันอยากจะเรียนต่อมหาลัยไม่รู้จะวางแผนยังไงดี บอกเลยว่าเอากลยุทธ์ของพี่ไปใช้ มันได้ผลมาก พี่อ่ะเป็นคนที่มีเวลาว่างเยอะมากแล้วพี่ก็สอบติดกับทุกคณะเกือบที่พี่อยากเข้าเลยเพราะพี่แบ่งเวลาเป็น และคณะที่พี่สอบเข้ามันไม่ใช่คณะเดียวกันด้วยนะมันคนละอย่างกันเลย วิธีของพี่ก็คือเราอะต้องบริหารเวลาให้เป็นก่อนเริ่มจากเฮ้ยม .สี่ เนี่ยเราต้องรู้จักการเก็บเกรดนะม .ห้า ไปทำกิจกรรมเยอะๆ ส่วนม .หก ว่างเตรียมตัวสอบติดเตรียมติดมหาลัยแล้วเนี่ยเวลาของม .หก มันสำคัญมากตรงที่เราจะได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนมีเวลาเก็บความทรงจำเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นแค่ครั้งเดียวถูกไหมที่เหลือโอ้โหอีกชะตากรรมที่เหลือไม่รู้จะเจออะไรอีกบ้างน้องๆเอาแค่นี้ไปก่อนม .สี่ เก็บเกรดให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราเก็บเกรดได้ง่ายที่สุดแล้วม .ห้า เอาเวลาออกไปค้นหาตัวเอง ถ้าเกิดเราจะมานั่งเก็บเกรดเนี่ยมันจะยากขึ้นและเนื้อหาวิชาเนี่ยมันก็จะเพิ่มความหินขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราจะมาเก็บเกรดม .ห้า มันก็แบบแอบทรมาน แต่ว่ามันทำได้นะแต่มันทรมานม .สี่ ก็เลยง่ายที่สุด แต่ว่าพอเราเราเราต้องมีเวลาส่วนหนึ่งอะออกไปทำกิจกรรมด้วย เพื่อที่เราจะได้รู้จริงๆว่าเราอยากเข้าอะไรกันแน่อยากเป็นใครกันแน่ ดีกว่าไปให้คนอื่นตัดสินใจให้แล้วมาเสียใจทีหลังว่าเอ้ยเราเรียนไม่ไหว เราทรมาน อืมแล้วม .หก พอเราสอบติดแล้วเนาะจะได้มีเวลาวัยรุ่นไง